ครับ ตอนนี้นะครับเรามาดู ชมฟอร์ดนะครับ Ford Wildtrak วิ่งฝ่าน้ำนะครับน้ำท่วมถนนนะครับ โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดโอ้ครับ โอ้โหผ่านไปได้สบายครับสบาย ดูครับดูน้ำที่พุ่งขึ้นด้านข้างนะครับ ชมกันอีกครั้งครับเป็นการทดสอบนะครับ ล้างรถไปในตัวนะครับ โอกาสแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆครับ เอาละครับ มาชมตอนกลับครับ มาแล้วครับมาแล้ว แรงแค่ไหนครับเรามาดูกันนี่นะครับ นี่สุดยอดครับ Ford Wildtrak ครับ ขับโดยครูอาธรนะครับวิมลสุข โอ้โหครับ